พลาดไม่ได้กับโปรแรงรับปีมังกรทอง Altitude Kraf Bangna ลดแบบจัดหนักจัดเต็ม ส่วนลดสูงสุด ห้าแสน บาท อ่าตรงนี้นะครับของเราจะใกล้กับห้างสรรพสินค้าเมกะบางนา และก็โรงเรียนชื่อดัง บวกกับตัวโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดตรงนี้ก็คือจะเป็นโรงพยาบาลปริ้นสุวรรณภูมิ
แล้วส่วนกลางชั้นนี้มีอะไรบ้างจ๊ะ
นะครับ ส่วนกลางชั้นนี้นะครับในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้อง kid room นะครับแล้วก็ห้องเนอร์เซอรี่นะครับ แล้วก็ทางนี้เดี๋ยวปอจะพาไปตัวยิมนะครับ
เดี๋ยวในนี้มีเครื่องเล่นอะไรบ้างคะ
อ่าถ้าเป็นตัวของเครื่องเล่นนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ ในส่วนของเครื่องเล่น cardio นะครับ ก็จะเป็นลู่วิ่งนะครับ ตัวปั่นจักรยาน
อันนี้คือคุณภาพเดียวกับฟิตเนสชั้นนำเลยเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพาไปดูส่วนกลางชั้นล่างได้ไหมคะ
ได้เลยครับ เชิญเลยครับ
อันนี้คือเราจ้างเทรนเนอร์มาฟิตเนสได้ไหม
สามารถจ้างมาได้ครับที่นี่
แล้วก็จอดรถที่แถวโครงการได้เลย
จอดได้เลยครับ เชิญทางนี้เลยครับ
อันนี้เห็นร้านมีร้านกาแฟด้วยเหรอ
ถ้าเป็นร้านกาแฟตัวนี้ก็จะเป็นของแบรนด์ ดีโอโล นะครับ
เออ
ใช่
ก็คือแบบมานั่งทำงานได้ในพวกนี้
ใช่แล้วครับ
อ่ะตรงนี้ที่มีเห็ดนี่คือ
อ่า
เป็นสระของ
อันนี้จะเป็นในส่วนของสระเด็กนะครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสระผู้ใหญ่
อันนี้เห็นมีที่นั่งด้วยอ่ะ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นมุมพักผ่อนสำหรับที่นั่ง
แล้วถ้าแบบพวกสนามเด็กเล่นอะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าเป็นในส่วนของสนามเด็กเล่นใช่ไหมครับ ก็คืออยู่ตรงนี้เลย ก็จะเป็นในโซนนี้เลยนะครับ เป็นในส่วนของสนามเด็กเล่นนะครับ
พาดูได้ไหม
ได้ครับ
เห็นข้างหน้าโครงการมีสนามบาสด้วยอะค่ะ
อ่าใช่ครับ สนามบาสสามารถเดินทะลุตรงนี้ได้เลย
ค่ะเดี๋ยวพาดูหน่อย
ได้ครับ เดี๋ยวปอนพาไปเยี่ยมชม สนามเด็กเล่นของเราจะใหญ่มากเลย แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอ่าลู่วิ่งสำหรับให้อ่าคุณหนูๆน้องๆนะครับ มาเล่นกันบริเวณตรงนี้เลย เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวปอนพาไปดูสนามแบดมินตันแล้วก็ในส่วนของสนามบาสนะครับของโครงการ คือตรงนี้เลยนะครับ จะเป็นสนามบาสนะครับ ที่ให้ทางลูกบ้านนะครับ เข้าใช้บริการได้
อย่างนี้ก็คือแบบพ่อก็พาลูกมาเล่นบาสอะไรได้อย่างนี้
ใช่แล้วครับ ตรงนี้ ส่วนกลางที่นี่จะเปิดตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ ถึงสามทุ่ม สามารถเข้ามาใช้บริการได้เลย แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสนามแบดมินตันนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวปอนจะพาไปชมบ้านตัวอย่างนะครับ ในส่วนของแต่ละไทป์ของโครงการนะครับผม
อันนี้บ้านที่นี่มีกี่ไทยบ้างคะ
ในส่วนของโครงการนะครับ ตัวบ้านจะมีทั้งหมดสามไทป์นะครับ ตัวอ่าตัวบ้านจะเริ่มตั้งแต่ขนาดอ่าแปดสิบแปด ตารางเมตรถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ตารางเมตรนะครับ ตัวบ้านของเราจะมีทั้งหมดอ่ามีทั้งแบบอ่ามีจะแบบสองชั้นและก็สามชั้นนะครับ
มี สามอ๋อ ถ้าแบบสองชั้นนี่มีประเภทไหนบ้างคะ
ถ้าเป็นตัวสองชั้นนะครับ จะเป็นไทป์ที่เล็กที่สุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัว ไทป์เล็กสุดนะครับ จะ
ชื่อไลท์ไหมคะ
จะเป็นตัวไลท์นะครับ
อ๋อค่ะมีอันนี้มีกี่ห้องนอนห้องน้ำค่ะ
ถ้าเป็นตัวไลท์จะมีทั้งหมดสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำอ่าสองห้องน้ำนะครับ ตัวนี้จะให้หน้ากว้างอยู่ที่สี่เมตร สามารถจอดรถได้หนึ่งคันนะครับ
แล้วถ้าแบบอยากได้ขยับขึ้นมาอีกใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ถ้าจะได้อ่าขยับขึ้นมาอีกไทป์หนึ่งก็จะเป็นตัวชายนะครับ ตัวนี้ราคาจะไม่แรงมาก อาจจะเป็นอยู่ที่ สี่จุดห้าเก้าครับ
อ๋อ แล้วถ้าเป็นตัว สามจุดสองเก้า ก็จะเป็น
อ่าจะเป็นตัวสองชั้นนะครับ ตัวนี้ ถ้าเป็นตัวตัวตัวชายนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ สี่จุดห้าเก้า หน้ากว้าง ห้า เมตรนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีทั้งหมด สอง ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะครับผม บริเวณโซนนี้ก็จะเป็นโซนในส่วนของบ้านบ้านไลท์นะครับ สองชั้น เพราะว่าโครงการของเราจะแบ่งเป็นโซนโซนเดี๋ยวปอนจะพาเข้ามาชมนะครับข้างในบ้าน ถ้าเข้ามาตัวบ้านนะครับ ก็จะเจอในส่วนของพื้นที่ living room นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมโซฟานะครับ สามารถปรับแล้วนั่งเล่นนะครับ และส่วนในส่วนของเดินเข้าไปอีกนิดนึงก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ living ที่เขาสามารถอ่ะสามารถทำเป็นจุดรับประทานอาหารได้นะครับ
อันนี้มีห้องน้ำชั้นล่างไหมคะ
อ่ามีครับห้องน้ำชั้นล่างก็จะมีหนึ่งห้องน้ำนะครับ ตรงนี้เลย แล้วก็ในส่วนของชั้นแรกนะครับ ของเราก็จะมีห้องเก็บของนะครับใต้บันไดที่ใหญ่มากๆนะครับ ก็จะเป็นบริเวณตรงนี้
เดี๋ยวพาไปดูครัวหน่อยค่ะ
ได้ครับ และตรงนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของมุมครัวของตัวไรท์สองชั้นนะครับ แต่ถ้าคุณทางคุณลูกค้าหรือว่าอยากจะต่อเติมเป็นครัวเปิดที่สามารถทำอาหารได้จำนวนเยอะๆก็คือสามารถ ทำห้องข้างหลังได้ แล้วก็ทำเป็นได้เลย
ไอ้ตำลึงตรงนั้นเด็กกินได้ปะคะ
อาตำลึงตรงนี้เด็ดทานได้ เอามาผสมกับไข่และทอด รับประทานอร่อยมากครับ
เดี๋ยวพาไปดูชั้นสองเลยค่ะ
ได้เลยครับ อ่าตอนนี้ปอนขออนุญาตนะครับ ในส่วนของตัวบันไดนะครับ ของเราก็จะมีตัวลิ้นชักสไตล์มินิมอลนะครับ สามารถเก็บของได้ มีทั้งหมดสามชั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านบนนะครับ ก็จะมีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วก็ตัวห้องน้ำของเรานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำที่มีสองประตู สามารถเข้าตรงนี้แล้วออกตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ชั้นชั้นบนของเราก็จะมีในส่วนของอ่าห้องนอนจะเป็นห้องนอนเล็ก แล้วก็ห้องนอนใหญ่เป็นห้องนอน master
เดี๋ยวขอดู master bedroom ได้ไหมคะ
ได้ห้องนอน master อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้านะครับ ที่จะวางแปลนไว้
อันนี้วางเตียงขนาดไหนได้บ้างคะ
ตัวเตียงตัวนี้จะวางได้หลายขนาดครับ แล้วแต่ทางคุณลูกค้าจะชอบ ถ้าเป็นเตียงไซส์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าฟุตนะครับ
อันนี้ให้กระจกกว้างเลยป่ะคะเนี่ย
อ่าใช่ครับผม แล้วก็ห้องนี้จะได้ให้ความโปร่งมากเลย เพราะว่า ceiling จะสูงอยู่ที่ สามจุดสอง เมตรเลยนะครับ
อืมทางนั้นก็ทำเป็นแบบมุมนั่งแต่งตัวได้
ใช่ ก็อาจจะมาทำเป็นโต๊ะแป้งแล้วก็มุมทีวีนะครับ ตรงนี้เลย
เดี๋ยวไปดูอีกห้องนึงเลยกัน
ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องมินิมอลก็ได้ <laughs> เป็นห้องเล็กๆนะครับ
อันนี้ถ้าแบบไม่ทำเป็นห้องนอนแล้วทำเป็นอย่างอื่นได้ไหมคะ
อ่าได้ครับ ทำเป็นอ่าในส่วนของพื้นที่ living คืออ่า built in เป็นห้องโต๊ะทำงานก็ได้ เพราะว่าด้านหลังตรงนี้ครับ ก็จะได้วิวแม่น้ำ
แม่น้ำหรือบ่อปลาคะอันนี้
เป็นเป็นวิวแม่น้ำบ่อปลา ก็อาจจะดูให้เป็นแม่น้ำก็ได้ หรือว่าจะดูให้เป็นบ่อปลาก็ได้ อันนี้อยู่ที่คุณลูกค้าเลยที่จะ จินตนาการนะครับ
ค่ะ
โอเคครับผม บ้านไทยนี้นะครับ ในส่วนของพื้นที่แล้วก็ในส่วนของห้องนอนนะครับ จะมีทั้งหมด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับ แล้วก็จะได้หน้ากว้างทั้งหมด หน้ากว้าง สี่ เมตรนะครับ ตัวนี้
จอดรถได้
ใช่ครับ จอดรถได้หนึ่งคันนะครับ แล้วก็
ราคาปกติอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ตัวนี้นะครับ ราคาปกติจะอยู่ที่ สามจุดสองเก้า นะครับ
ค่ะแล้วถ้าซื้อผ่านไลฟ์เนี่ยมันมีอะไรพิเศษ
ถ้าซื้อผ่านไลน์นี้นะครับ จะมีพิเศษในส่วนลดพิเศษสูงสุด ห้าแสน บาทนะครับ
ค่ะถ้าสนใจต้องทำไงคะ
ถ้าสนใจต้อง คลิกลิงก์ตรงนี้ได้เลย คิว อาร์ Code ตรงนี้
สแกน คิว อาร์ code ตรงนี้
ใช่แล้ว
หรือว่าแบบคลิกลิงก์ลงทะเบียนก็ได้
ใช่ ใช่แล้วครับ
ค่ะแล้วก็ถ้าอยากเข้ามาชมโครงการเข้ามาได้ตอนไหนบ้างคะ
ถ้าสาสามารถรับเข้ามาชมโครงการได้ทุกวันนะครับ ตั้งแต่ สิบโมงถึง หนึ่งทุ่มนะครับ ทุกๆวันเลย แล้วก็ตัวบ้านไทยนี้นะครับ เหลือแค่ สิบ ยูนิตเท่านั้นนะครับ
ก็คือแบบถ้าไม่รีบก็คืออดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ช้าอดนะครับผม แล้วเจอกันนะครับ